สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านเนาะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาเที่ยวในเมืองเชียงใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้จะพามาชมความสวยงามนะครับของวัดแห่งแรกในเชียงใหม่นะครับนี่ครับป้ายอยู่ด้านหลังเราเลยนะครับ ก็คือวัดเชียงมั่น เป็นวัดแรกของเมืองเชียงใหม่ที่พญามังรายได้ทรงสร้างขึ้นนะครับณที่แห่งนี้เนาะก็คือยืนยงคงกระพันมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้729 ปีนะครับผมก็คือเป็นวัดแห่งแรกของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปเที่ยววัดกันนะครับภายในจะเป็นยังไงเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างเนี่ยนะครับ ตามไปชมในคลิปเลยเย้ โอเคนะครับก็เข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับผมด้านหน้าของเราตรงนี้ก็คือพระวิหารหลวงนะครับผมแล้วก็ด้านข้างๆทางขวามือเนี่ยก็จะเป็น วิหารพระแก้วขาวนะครับ แล้วก็พระศิลานะครับเป็นสอง พระนะที่ มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่อีก สององค์นะครับผมนะอันนี้คือพระวิหารหลวงสำหรับประวัติของวัดเชียงมั่นเนี่ยก็สร้างขึ้นในสมัยพระยามังรายมาสร้างเมืองเชียงใหม่นะครับ คือตั้งแต่พ.ศ. 1839 ที่แรกสร้างเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ พระองค์เมื่อครั้งแรกที่เดินทางมาถึงแผ่นดินตรงนี้ก็ได้มาหยุดพักทัพนะครับ แล้วก็พักอยู่ที่นี่นะครับ โดยสร้าง พระราชวังไว้ตรงนี้ ชื่อเวียงเหล็กนะครับ ซึ่งมีความหมายว่ามีความแข็งแกร่งดังเหล็กนะครับ แล้วต่อมาเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้จากพระราชวังนะครับ เป็นวัด เนาะโดยที่ ร่วมกันสามกษัตริย์นะครับ คือพญามังรายพญางำเมือง แล้วก็พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ สร้าง พระเจดีย์ด้านหลัง เนาะขึ้นมาแล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นวัดขึ้นมาชื่อว่าวัดเชียงมั่น ซึ่งมีความหมายว่ามีความมั่นคงนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือ บริเวณภายในวิหารหลวงเนาะก็ จะมีพระประธาน องค์ใหญ่อยู่ตรง ด้านหน้าเราเลยนะครับผม นะดูสวยงามมีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งวัดก็จะมีอายุเท่ากับเมืองเชียงใหม่เลยคือ 729 ปี กำลังก้าวเข้าสู่ 730 ปีนะครับผม สวยงามมากทุกคน แต่วิหารก็คงได้รับการ บูรณะมาหลายครั้งแล้วล่ะนะครับ นี่นะแล้วเดี๋ยวอันนี้จะ สามารถทะลุออกด้านหลังของวิหารหลวงได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระเจดีย์นี่นะครับ ที่องค์สามกษัตริย์ได้ร่วมกันสร้างขึ้น ด้านหลังนี้ก็จะมีซุ้มนะครับ แล้วก็มีพระประดิษฐานอยู่ด้านในด้วย นะครับ นี่เนาะ ก็ออกมาด้านหลังนะครับ นี่อันนี้ก็คือองค์เจดีย์นะครับที่ องค์สามกษัตริย์เนี่ยได้สร้างขึ้นนะครับ เป็นแห่งแรกของเชียงใหม่ หรือนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั่นเองนะครับ นะตัววัดก็มีความสงบนะครับ แล้วที่เรามาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นวัดแรกของเชียงใหม่เลยนะครับผม นะแล้วเดี๋ยวเราไปดู วิหาร พระแก้วขาวเนี่ยอันนั้นก็คือพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สำคัญคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มายาวนานเช่นเดียวกันนะครับผมนี่เนาะอันนี้ก็คือองค์เจดีย์นะครับ ที่สามกษัตริย์ได้ร่วมกันสร้างขึ้นแน่นะครับผม โอเคนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของวัดนะครับ ก็คือหอพระแก้วขาวแล้วก็พระศิลานะครับผมนะเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ประจำจังหวัดเชียงใหม่อีก2องค์นะครับ ผมที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือภายในวิหารนะก็คือประวัติพระแก้วขาวเนี่ยก็ เดิมเนี่ยอยู่ที่เมืองละโวหรือลพบุรีนะครับสององค์ที่อยู่ในเขาเรียกอะไรอะ ซุ้มเนี่ยเนาะครับผม สำหรับพระแก้วขาวเดิมอยู่ที่เมืองละโว แล้วก็พระนางจามเทวีนะขึ้นมาปกครองนครหริภุญชัย ก็เลยได้อัญเชิญนะครับ ตามเสด็จพระองค์มาเป็นพระประจำพระองค์นะครับ ที่นครหริภุญชัย นะและหลังจากนั้นสมัยพญามังราย มาสร้างเมืองเชียงใหม่ ก็ได้ไปอัญเชิญพระแก้วขาวจากเมืองหริภุญชัยมาประดิษฐานไว้ณที่วัดเชียงมั่นแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเนาะก็ เป็นพระประจำพระองค์ของพญามังราย นะก็ประดิษฐานอยู่ที่เนี่ยมา700กว่าปีแล้วนะครับสำหรับพระศิลานั้นก็เดิมเนี่ย ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่ นครเขลางนะครับ หรือจังหวัดลำปางปัจจุบันนะครับ แล้วพระเจ้าติโลกราชสมัยพระเจ้าติโลกราชก็ได้อัญเชิญ นะครับ มาไว้ที่เชียงใหม่ แล้วก็มาประดิษฐานที่วัดเชียงมั่น แห่งนี้นะครับ ก็เลยเป็นพระสององค์ที่อยู่คู่กันณวัดเชียงมั่นแห่งนี้นะครับ ที่อยู่ในซุ้มนะเห็นไหมครับเนาะเพราะว่าต้องทำกรง ปิดท่านไว้เพราะเกรงว่าจะ ถูกโจรกรรมได้นะครับผม นะ
พระแม่จามเทวี
นี่นะครับ แล้วก็มี รูปปั้นจำลองของพระนางจามเทวีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ แล้วก็มีองค์พระแก้วขาวจำลองอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ นี่เนาะก็เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความ น่าเลื่อมใสอีกวัดหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะครับ นะใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับห้ามพลาดนะครับ วัดเชียงมั่นวัดแรก ของเมืองเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบวัดนะครับ มีความสงบนะสงบแบบสงบเงียบเนี่ยนะครับ ใครที่สายแบบมานั่งสมาธิอ่ะเหมาะเลยนะครับ เงียบมากไม่มีการประกาศ ไม่มีการแบบเรี่ยไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมนะมีความสงบตามแบบวัดของทางล้านนาเลยนะครับ นี่เนาะด้านหลังก็จะมีเนี่ยครับเจดีย์ที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือเจดีย์แรกเลยของเมืองเชียงใหม่นะครับ ผมที่องค์สามกษัตริย์ได้ร่วมกันสร้างขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ทั้งสามพระองค์ก็ได้ร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นมา อย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองมาเป็นลำดับนะ นี่สวยงามเลยทุกคน ใครมาเชียงใหม่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ มา เที่ยววัดแรกของเมืองเชียงใหม่เนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมี ประติมากรรมนะครับ พญามังรายอยู่ตรงนี้ เนี่ย ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่นะครับผม นี่นะ นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจ ที่มาเยี่ยมชมนะครับ วัดแรกของเชียงใหม่ เนี่ยขนาดว่าวัดตั้งอยู่กลางเมืองเลยนะพี่สอง โดยรอบเนี่ยก็คือแบบเป็น แหล่งท่องเที่ยวแหล่งอะไรธุรกิจอะไรเงี้ยแต่เงียบมากเลยวัดเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็คือ รูปปั้นองค์พญามังรายนะครับ ผมปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังรายนะครับ ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่นี่เองนะ มาสักการะกันได้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้ อ๋อแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบบริเวณนะครับ ของวัดเชียงมั่นนะครับ ผม เนี่ยมุมนี้ก็สวยพี่ซอง เนี่ยถ่ายรูปมานะ สวยมากเลย นี่ แล้ววันนี้ฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเชียงใหม่ หน้าฝนเนี่ย ฟ้าจะไม่ค่อยสวย แต่องค์เจดีย์สวยมากดูนะ ก็ได้รับการบูรณะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ผม นี่เนาะใครมาเชียงใหม่ ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมวัดเชียงมั่นนะครับ ปักหมุดไว้เลยนะ search ใน Google ขึ้นแน่นอนนะครับ อยู่กลางเมืองเลยทุกคน นี่นะฮะ ใกล้ๆถนนคนเดินวันอาทิตย์อ่ะไม่ไกลมาก ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์พญามังรายนะครับ ก็จะมีหอไตรอยู่กลางน้ำแบบนี้นะครับ ผมสวยงามเลยนะครับ แต่พญานาคนี่น่าจะสร้างขึ้นใหม่นะดูใหม่เลย แต่ว่าตัวหอไตรเนี่ยก็น่าจะมีความเก่าแก่อยู่พอสมควรเลยนะครับ ผม นี่นะแล้วก็ หันมา มองย้อนกลับมานะครับ ก็จะเห็นองค์เจดีย์อยู่ด้านหลังนี่นะครับ สวยงามเลยทุกคนนะครับ ผม เนาะก็เดินเที่ยวได้ เดินเที่ยวเดินชมได้รอบวัดเลยนะครับ นี่นะ เห็นเนาะมีความสวยงามนะครับ มุมนี้ก็สวยทุกคน นี่นะ เจดีย์มีความเก่าแก่มากนะครับ700 กว่าปีนี่ คือในเชียงใหม่ไม่มีวัดไหนเก่ากว่านี้ละ <laughs> นะถ้านับว่ายังเป็นนพบุรีศรีนครพิงค์เนี่ยก็คือวัดแรกนะครับไม่นับเวียงกุมกามนะ <laughs> เวียงกุมกามเข้ามาก่อนนะเนี่ยโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นบรรยากาศของวัดแรกในเชียงใหม่นะครับที่หลายๆคนไม่รู้จัก นะอาจจะยังไม่รู้ว่าที่เนี้ยคือวัดแรกนะครับผมเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย